สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวหรือว่า Overview นะครับ มีด PRO-TECH Emerson CQC เจ็ด นะครับ ตัวนี้ ดีไซน์โดย Emerson Brand นะครับ แต่ว่าผลิตโดย PRO-TECH ซึ่งยี่ห้อนี้ก็เป็นมีดขึ้นชื่ออยู่แล้วในการผลิตมีดออโต้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น OTS นะครับ ก็คือเป็น out the side ก็คือเปิดออกด้านข้างนะครับ ไม่เหมือน OTF ซึ่งเป็น out the front คือออกจากด้านหน้าด้านบน อันนี้จะออกจากด้านข้างแทน ตัวนี้เป็นมีดที่ผมเอามาถ่ายรีวิวใหม่นะครับ เพราะว่าเคยลงรีวิวไปแล้วเนี่ยมันเป็น upside down คือหัวทิ่มนะครับ ตีลังกา ก็น่าจะลบคลิปนั้นไปนะครับ ทันทีที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ คลิปนั้นก็จะถูกลบ ขอโทษทุกคนที่อยู่ในคลิปนั้นที่คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะให้ข้อมูลได้ดีและกระชับกว่าด้วยนะครับ ตัวนี้มีชื่อรหัสว่า อี เจ็ด ที สอง หนึ่ง นะครับ ยี่สิบเอ็ด เนาะ Emerson CQC เจ็ด Tanto Auto Carbon Fiber Top นะครับ Black Aluminum Base Two Tone Blade ก็คือบอกรายละเอียดไว้ทั้งหมดเลย ราคาจำหน่ายผมไปหาข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็คิดว่าประมาณ เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน บาทนะครับ กล่องมาเป็นกล่องกระดาษ แล้วก็มี เหมือนเป็นคำอธิบายเรื่องของหัวใจในการผลิตของเขาอะนะครับ ว่ามีคุณภาพนะครับ งาน เขาเรียกว่าเป็นงานช่างงานฝีมืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันเลย แล้วก็ integrity นะครับ ก็คือเป็นความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ ก็ ในกล่องจะให้เป็นถุงผ้ามานะครับ พร้อมมีดอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีเป็นเงื่อนไขการรับประกันของเขาอยู่ด้วยนะครับ แบบนี้นะ ทำในอเมริกานะครับ Made in the ยู เอส เอ กล่องก็เป็นกล่องที่ดูมินิมอลดีประมาณหนึ่งนะครับ ถุงผ้าก็จะเป็นถุงผ้าไมโครไฟเบอร์ แล้วก็จะมีโลโก้ PRO-TECH ยู เอส เอ อยู่นะครับ แบบนี้ เราดึงตัวมีดออกมา ในนี้ก็จะเห็นว่ามีลักษณะหน้าตาดูแบบ สปอร์ตมากเลยนะครับ ดูซิ่งซิ่ง ซึ่งบริเวณด้านบน top ตรงนี้นะครับ สเกลฝั่งนี้จะเป็น คาร์บอนไฟเบอร์ เป็น plate คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะมีเวอร์ชันที่เป็นโลหะอยู่ครึ่งบน แล้วก็ท่อนล่างเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้ด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นโลหะ แต่อันนี้เป็น full carbon fiber ฝั่งหนึ่งเลยทั้งหมดนะครับ ซึ่งผิวคาร์บอนไฟเบอร์เองก็จะมีความ มีมิตินะครับ เราลองขยับตามมุมองศาต่างๆ จะเห็นว่ามันมันมี การขยับของแสงนะครับ แต่ว่าถ้าสัมผัสจับดูเนี่ย จะไม่รู้สึกถึงความสากอะไรเลย มันเป็นแบบเรียบๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกสะดุดมือหรือว่าอะไรเลย คาร์บอนไฟเบอร์เองก็เป็นวัสดุที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ผลิตออกมาเนี่ยจะมีความพรีเมียมกับวัสดุเยอะ น้ำหนักเบาแต่ทนทานนะครับ ส่วนท้ายจะมีรูและ lanyard แบบนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะเปิดช่องว่างให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นด้วย โครงสร้างหลักแชสซีของตัวมีดตัวนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ที่เป็นเฟรม ซึ่งอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมเกรด ที หกสิบ หกสิบเอ็ด ที หก เนี่ย หกศูนย์หกหนึ่ง ที หก นะครับทำ anodize สีดำด้านๆ แล้วก็จะมีคลิปที่เป็นคลิปดีไซน์แบบ Emerson Combat นะครับ ที่เขาดีไซน์ก็ใช้ Phillips Head หรือว่าหัวแฉก สาม ตัวยึดไว้ด้วยกันนะครับ ส่วนรูและ lanyard ก็ทะลุมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็ตัวใบมีดก็พับเก็บอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี pivot หรือว่าจุดหมุนตรงนี้นะครับ เป็น hex key หรือหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ Torx key เหมือนที่เราคุ้นเคยแล้ว แล้วก็จะมีปุ่มซึ่งเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับในมีดตัวนี้ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับจุดหมุนนะครับ แต่ว่าจะอยู่บริเวณด้านซ้ายของมีด คือสำหรับคนถนัดขวาเนี่ยสามารถจะกดปุ่มนี้ลงไปได้เลยนะครับ แล้วมีดก็จะกางออกมาพร้อมใช้งาน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใบมีดตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ สามจุดสองห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นใบมีดทรงทันโตะนะครับ น่าจะเป็นอเมริกันทันโตะ มีการขัด grinding นะครับ หรือว่าการขัดคมเป็นแบบ chisel grind ก็คือด้านนี้จะมีการขัดคล้ายๆ hollow grind แต่ฝั่งนี้จะเป็นแบบเรียบเลยนะครับ สังเกตดูว่ามันจะไม่มีการทำเฉียงอะไรแล้วเรียบๆเลย เดี๋ยวด้านนี้จะมีการทำเฉียง คือถ้าดูจากด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านหนึ่งของมีดซึ่งเป็นด้านขวาเนี่ยจะแบนเรียบเลยนะครับ ซึ่งซึ่ง chisel เนี่ยมันแปลว่าสิ่วนะครับ ขัดคมแบบสิ่วนั่นเอง คือด้านนี้เรียบ แล้วด้านนี้ก็เฉียงนะครับ ปลายก็แหลม แล้วก็ใบมีดก็เป็นแบบ two tone คือบริเวณคมจะเป็นสีเงิน แล้วก็ถัดมาที่เป็นบริเวณ grinding เนี่ยก็จะเป็นสีออกดำๆด้านๆ เหมือนกับตัว body เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดำด้าน แล้วก็ด้านบนก็เป็นสีเดียวกับที่เป็นผิวซาตินนะครับ เราจะเห็นว่ามีโลโก้ Emerson อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบน แล้วก็โลหะใบมีดตัวนี้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ซี เอ็ม ซึ่งเป็นโลหะที่ในโลกยุคเก่าแล้วกันนะครับ จะว่าไม่ได้เก่ามากหรอก แต่ว่ามันจะเป็นโลหะที่มีค่าความแข็งความทนทาน การรักษาคมรวมถึงการต้นต้านทานการกัดกร่อนอยู่ในระดับกลางทั้งหมดนะครับ ก็คือไม่ได้เป็นโลหะพรีเมียมหรอก ปัจจุบันเองก็จะมีเป็น laminate steel บ้าง เป็น alloy steel บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีโลหะชนิดอื่น รุ่นอื่นอีก จากหลาย ๆ บริษัทนะครับ จากจากทั้งเยอรมนีหรือว่าออสเตรียนะครับ หรือว่าเดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดนอะไรพวกนี้รวมถึงญี่ปุ่นนะครับแล้วฝั่งอเมริกันเอง แต่ว่าตัวนี้ก็ยังคงใช้เหล็กที่ผลิตใบมีดที่ไม่ได้มีความพรีเมียมอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าราคาแพงเพราะว่าโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์รวมถึงระบบปลดล็อกของ PRO-TECH นะครับ ซึ่งระบบล็อกนี้เขาเรียกว่าเป็น plunge lock นะครับ คือมีการใช้กลไกสปริงหรือว่าเป็นแหนบนะครับในการ ช่วยในการกางมีดนะครับ มันก็จะเด้งออกถ้าเกิดเราปล่อยมือนะครับ แต่ถ้าเราจะเก็บก็คือพับ มันก็จะล็อกปุ่มตรงนี้มันจะมาขวางตัวโคนใบมีดด้านล่างอยู่นะครับ แล้วทันทีที่เรากดปุ่มลงไปเนี่ย ตัวใบมีดจะเป็นอิสระเราก็จะกางออกมา ซึ่งการกางของมีดตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็เร็วมากด้วยนะครับ ลองดูผมลองจับอย่างนี้ดูนะครับ คือสั่นสะบัดอย่างนี้เลยนะครับ คือการกางออกมาเนี่ยมันเป็นการกางที่แน่นอนนะครับ แม่นยำเลย ซึ่งตัวนี้ก็จะมีนะครับ พี อาร์ เก้า แล้วก็เป็น number ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จะบอกไปแล้วเป็น ซี คิว ซี เจ็ด Auto จาก PRO-TECH ยู เอส เอ นะครับ เป็นแบบ Tip up right side อย่างเดียวนะครับ คือไม่สามารถจะย้ายคลิปได้ไปตำแหน่งอื่นหรือว่าที่อื่นได้ ด้านบนมี jimping นะครับ ทั้งตรงใบมีดและตรงตัวเฟรมเอง ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือมีด ซี คิว ซี หรือว่า Close Quarter Combat นะครับ รุ่น เจ็ด ก็คือเป็นรุ่นที่น่าจะโด่งดังที่สุดยอดนิยมที่สุดของอ่า Emerson แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ collaborate หรือว่าเหมือนกับ featuring กันกับบริษัท PRO-TECH ซึ่งผลิตมีดออโต้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การจับถือมีดก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การปิดล็อกมีดหรือว่าระบบล็อกมีดก็จะมีแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็น stainless steel อยู่ในลักษณะที่แบนราบนะครับ ไม่ต้องกลัวมันลั่นนะครับ มันต้องใช้แรงกดแล้วก็พยายามอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วการปิดก็ต้องกดปุ่มค้างไว้ แล้วก็ดันตัวล็อกนะครับ มันก็จะล็อก snap แบบนี้นะครับ นี่คือ PRO-TECH CQC7 นะครับ เป็น Emerson Design แต่ผลิตโดย PRO-TECH ยู เอส เอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมผมไม่แน่ใจว่าผมลืมพูดเรื่องอะไรไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้ค่อนข้างกระชับเลยแหละ คิดว่าหลายๆคนที่ชอบทรง ซี คิว ซี หรือว่าเป็นมีด Combat Knife นะครับ มีดต่อสู้ น่าจะชื่นชอบไม่มากก็น้อยนะครับ ใน episode นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมและคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ HEBI RAIDEN out.